ครับสวัสดีครับผมบูมบูมครับ วันนี้ จะมารีวิว รถโบราณ สักรุ่นนะครับผม วันนี้ที่ว่าจะมารีวิวก็คือรถ Honda C92 เวอร์ชัน2นะครับ รุ่นนี้ผลิตปี 1964 นะครับผม รุ่นนี้ ใช้เครื่องยนต์ 125 cc 2 สูบ 2 ท่อ 2 หัวเทียนครับ เรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้ดีกว่านะครับผม เริ่มเลยครับผมจากข้างบนนะครับ รุ่นนี้ก็คือจะใช้ประกับเร่งก็คือประกับเร่งใน รุ่นใหม่ๆก็คือจะเป็นประกับเร่งนอกก็คือจะอยู่สายอยู่ด้านล่างรุ่นนี้คือสายมัน จะซ่อนเข้ามาใน แฮนด์นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าประกับเร่งใน ถังน้ำมัน จะเป็นโครเมียม เอกลักษณ์ของปีรถปี 1960 เป็นยุครุ่งเรืองของแฟชั่น การออกแบบรถหรือแฟชั่นที่ว่ารุ่งเรืองที่สุดครับผมยุค 1960 ขึ้นมา แก้มนี่คือยางคือกันเข่า รุ่นนี้เป็นรถผู้ชายที่มีบังลมด้วยนะครับสังเกตนะผมมีบังลม ที่เมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือสองสูบก็คือสองสูบแต่มีคาบูเดียวนะครับคาบูเดียว แล้วก็สองท่อคือหนึ่งนี้หนึ่งท่อลงมาแล้วก็ฝั่งนู้นหนึ่งท่อ รถคันนี้ สตาร์ทสองระบบนะครับคือหนึ่งสตาร์ทมือมีปุ่มสตาร์ทมือนะครับผม ปุ่มสตาร์ทมือ แล้วก็สองก็คือมีสตาร์ทเท้าก็คือใช้แบบคลิกสตาร์ท คลิกสตาร์ทแบบนี้นะครับ มาดูด้านหน้าครับผมด้านหน้ารถคันนี้ใช้ วงล้อ 16 นิ้ว 16 นิ้ว รัดด้วยยาง 16 นิ้ว 3.0 16 นะครับ รุ่นนี้ตัวนี้เขาเรียกถุงเท้านะครับรุ่นแรกๆก็คือจะมีถุงเท้า ครอบไว้เพื่อความสวยงาม ถุงเท้า มาดูด้านบนนะครับผม ตัวนี้เป็นไมค์เป็นแบบอนาล็อก ความเร็วถึง140เป็นกิโลเฮิรตซ์ เป็นกิโลทับเฮิรตซ์ก็คือ140กิโลทับ ชั่วโมง ตัวนี้เขาเรียกว่าตาแมว ตาแมวตรงนี้เขาเรียกว่าไฟบอกสถานะ สถานะคือเกียร์ ว่าง